สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา random กันนะคะ เป็นคลิปสั้นๆเนอะเราจะมาดูกันในเรื่องของความโชคดี ภายใน 7 วันนี้กำลังจะมีความโชคดีในเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มาดูกันใบแรก The Death โผล่มาก็เป็น The Death เลยอะรูปนี้น่ากลัวมาก The Death หมายถึง ก่อนหน้านี้ใครที่เคยมีพบเจอกับความโชคร้าย อุปสรรค ปัญหาใดๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงิน ต่อจากนี้ทุกสิ่งอย่างที่เราเคยเจอความ อุปสรรคใดๆที่เราเคยเจอมันกำลังจะจบแล้ว The Death หมายถึงจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่เนอะชีวิตของคุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ ในช่วงนี้เนอะ7วันนี้นะ มาดูกัน ข่าวดีในเรื่องใดที่คุณกำลังจะได้ พบเจอ Queen of Cup Queen of Cup เป็นลักษณะของความข่าวดี เรื่องดี เรื่องดีๆที่เรารอคอยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือในเรื่องของความรัก แต่เหมือนช่วงนี้คุณคิดมากเนาะ เป็นช่วงของอารมณ์ที่แบบคิดมาก นอย น้อยใจ แต่มันกำลังจะมีข่าวดีๆ เรื่องดีๆ เกิดขึ้นกับคุณเนาะ ข่าวดีที่คุณรอคอยอยู่กำลังจะเข้ามานะคะ ใครคิดหวังเรื่องใดอยู่เนาะ The Temperance The Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูนะคะ เขาบอกว่าชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลง กำลังจะเปลี่ยนแปลง กำลังจะโยกย้าย กำลังจะเดินทาง The Temperance หมายถึงความอยากให้คุณปรับสมดุล ปรับความคิด ปรับทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ งานที่กำลังจะไปเริ่มต้นใหม่ อะไรต่างๆที่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงเข้ามา อยากให้คุณแบบว่า ปรับและอยู่กับมันให้ได้เนาะ เรื่องดีๆนะ Temperance มันเป็นเรื่องดีนะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย การเดินทางนะ ข่าวดีในเรื่องของการเดินทางคุณกำลังจะได้รับนะคะ มาดูกันต่อ King of Wands ในเรื่องของงาน ใครรอข่าวสารในเรื่องของงานอยู่ งานที่คุณมุ่งหวังอยากได้กำลังจะเข้ามา คุณจะประสบความสำเร็จ ความเจริญ ความมั่นคงในเรื่องของงานเนาะ หรือมีใครบางคนถ้าคุณรอคอยในเรื่องของความรัก กำลังจะมีคน เขาเรียกว่าอะไร น่าจะอายุเยอะกว่าเรานะ คิงนะ เขาเป็นคิงเนาะ อายุมากกว่าเรา อาจจะสัก5ปี เขาเป็นคนใจดี เขาเป็นคน friendly น่ารัก เป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วในเรื่องของงาน เขากำลังจะเข้ามาเนาะ หรือมีใครบางคนอาจจะได้เจอกับคนต่างชาติต่างประเทศก็ได้ เพราะคุณมีเกณฑ์ดวงเดินทางนะ อาจจะได้เดินทางแล้วไปพบรัก พบรักจากการเดินทางเนี่ย มาดูอีกใบหนึ่งนะคะ ข่าวดีในเรื่องใดที่คุณกำลังจะได้เจอภายใน7วันนี้นะคะ โอ้10ไม้10ไม้เป็นลักษณะของอะไรที่ดูหนักดูเหนื่อยดูยุ่งดูอาจจะเจอกับงานหนักก็ได้ใครที่รอในเรื่องของข่าวในเรื่องของงานงานกำลังจะมานะงานดีงานที่คุณหวังไว้กำลังจะมาแต่ว่ามันต้องผ่านการ อดทนทำงานเข้มแข็ง เนาะแล้วมันจะผ่านไปได้เนาะ งานที่หนักงานที่เหนื่อยมันก็หมายถึงความรู้ความสามารถที่เรามีเราจะสามารถใช้มันลงไปกับงานพอเราทำงานหนักทำงานเหนื่อยแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้ตอบกลับมาเราว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของผลกำไรเนาะโอเคนะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้เราไว้แต่พลังงานดีๆพลังงานบวกๆกันนะคะข่าวดีเรื่องดีความโชคดีจงเกิดกับคุณคนที่เข้ามาดูคลิปนะคะสวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ